เคยสงสัยไหมครับว่าการเป็นเทรดเดอร์กับการเป็นนักลงทุนเนี่ยมันต่างกันยังไง และ คุณเนี่ยเหมาะกับการเป็นแบบไหนหรือควรเริ่มแบบไหนก่อน วันนี้คลิปนี้จะมาให้คำตอบทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าอาชีพเทรดเดอร์กับอาชีพ investor เนี่ยก็คือนักเก็งกำไรกับนักลงทุนเนี่ยมันต่างกันยังไง เพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ active income กับคำว่า passive income active income เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยทำงานแล้วพอหลังจากเราทำงานเสร็จเนี่ย reward จากการเอา สมองเวลาไปแลกนะครับ มันก็คือเงินนะครับ ซึ่งอ่ะถ้าสมมุติว่าเรายังตื่นมาทำงาน เรายังตื่นมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ย แล้วสิ้นเดือนหรือว่ารายวันที่เราได้เงินเนี่ย อันเนี้ยเราจะเรียกว่า active income อันถัดมาครับที่ทุกคนเนี่ยในสายการเงินหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆเทรดเดอร์หลายๆท่านเนี่ยตั้งเป้าเลยเนี่ยนั่นคือคำว่า passive income passive income เนี่ยแปลว่าการมีอิสรภาพทางด้านการเงิน การมีอิสรภาพทางด้านการเงินคือไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องใช้แรงงาน ใช้แค่เงินสร้างเงินให้กับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เป็น passive income เนี่ยก็จะมีรายได้มาจากสิ่งที่เรียกว่าการปล่อยเช่า ปันผลอะไรเงี้ยครับ หรือว่า capital ที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีการมอนิเตอร์ตลอดเวลานะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในอาชีพที่เรียกว่าสร้าง active income หรือเป็นอาชีพที่ต้องทำงานต้องเทรดถึงได้เงิน แต่การเป็นนักลงทุนเนี่ย อาชีพนักลงทุนเนี่ยถ้าบริหารจัดการดีๆ ลงทุนดีๆเนี่ยก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็แค่คุณมีเงิน คุณก็สามารถนำเงินไปต่อยอดได้ แต่พอเรามาเข้าสู่การเป็นจุดเริ่มต้น เช่น ตอนนี้เรามีเงินทุนก้อนหนึ่งตอนนี้เรามีงานประจำอยู่ เรามีธุรกิจส่วนตัว หรือบางคนอาจจะเป็นนักศึกษาเนี่ยนะครับ แล้วเริ่มเข้ามาสู่ตลาดการเงินเนี่ย มันก็จะต้องมักเจอ 2 คำนี้แหละ นั่นคือการเป็นเทรดเดอร์กับการเป็น investor เนาะ เพราะนั้นเนี่ยการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยหลักการหรือวิธีคิดหรือแนวทางเนี่ยมันเป็นยังไงก่อน เทรดเดอร์เนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งครับที่ต้องบอกเลยว่า เป็นอาชีพสาย active income คือคุณทำงานคุณต้องได้เงิน แต่การทำงานเนี่ยก็คือคุณทำงานกับกราฟ คุณทำงานกับการวิเคราะห์ คุณดูตลาดทอง ดูตลาดคู่เงิน ดูหุ้น ดูอะไรพวกเนี้ยนะครับ อันเนี้ยถือว่าเป็นอาชีพที่เป็นนักเก็งกำไร โดยคอนเซปต์หรือจุดเด่นของการเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยนะครับ นั่นก็คือเป็นคนหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะหารายได้ในลักษณะของการหาภาพ short term ของราคาครับ short term ก็คือการเห็นภาพระยะสั้น หรือว่า middle term ก็คือการหาภาพระยะยาว ยกตัวอย่างเช่น เราเทรดสั้น เราเทรดระยะกลางใส่เลเวลเลทเข้าไปเนี่ย อันนี้คือจุดเด่นของการเป็นเทรดเดอร์นะครับ เทรดเดอร์เนี่ยนะครับใช้สิ่งที่เรียกว่ากราฟเทคนิค หรือการวิเคราะห์ด้วยกราฟครับ เราจะไม่ได้ดูข้อมูลภาพรวมเศรษฐกิจนะครับทำไมครับ เพราะว่า ต่อให้ภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยมันจะออกแบบให้ราคาทองคำเนี่ยมีการขึ้นต่อหรือลงต่อก็ตาม แต่บางครั้งเราเทรดในระยะสั้นน่ะ ถ้าเกิดเศรษฐกิจบอกว่าทองคำน่าจะขึ้น แต่แน่นอนในทางเทคนิคเนี่ยมันไม่มีทางขึ้นตลอดหรอก มันจะต้องมี stage ในการพักตัวถูกไหม เพราะนั้นเนี่ยเทรดเดอร์เนี่ยก็สามารถเข้าไปเก็งกำไรในช่วงจังหวะพักตัวได้ ก็คือสามารถเข้าในจังหวะที่สวนแนวโน้มที่ทองเนี่ยมองว่าขึ้นในมุมมองของการวิเคราะห์ fundamental หรือพื้นฐาน หรือเราอาจจะ buy ก็ได้ แล้วเราอาจจะเก็บระหว่างวันเก็บครึ่งชั่วโมงเก็บ 1 ชั่วโมงอะไรเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่ ไม่ ได้ ดู fundamental ก็สามารถร่ำรวย และก็ประสบความสำเร็จในการเทรดได้เช่นกันนะครับ อาชีพเทรดเดอร์เป็นหนึ่งในอาชีพที่ทำกำไรจากความผันผวนของราคาครับนะฮะไม่สนใจข้อมูลข่าวสาร เห็นว่ากราฟเทคนิคกับโครงสร้างระยะสั้นเป็นยังไงเนี่ย เราสามารถที่จะเข้าเทรดได้นะครับ อันถัดมานะครับ นั่นก็คือความถี่ของการเทรดในฐานะเทรดเดอร์นะครับเทรดเดอร์เนี่ยจะเป็นอาชีพหนึ่งที่มีความถี่ในการเข้าออกออเดอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ก็คือหมายความว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเทรด 100 ออเดอร์ หรือบางทีเนี่ยเราสาย trend follow เราอาจจะเทรด 30-40 ออเดอร์นะครับ ซึ่งมันก็ต่างกับนักลงทุนเนาะที่บางทีเนี่ยปีนึงเนี่ย ถือหุ้นหรือลงทุนเนี่ยไม่ถึง 10 ออเดอร์หรือไม่ 10 ตัวอะไรเงี้ยนะครับ หรือบางทีอาจจะ 20 ตัวแต่ทั้งปีอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ผลตอบแทนงอกงามใน Capital Gain หรือว่า Dividend นั่นเองนะครับ แล้วนักลงทุนเนี่ยมันมีหน้าตายังไง นักลงทุนเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเรื่องของคำว่า time value of money ครับ หรือว่าการใช้ระยะเวลากับเงินให้มันงอกเงย หรือเรียกง่ายๆก็คือการใช้เงินทำงานนะครับ ซึ่งคนที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ยเขาจะมองภาพรวมในระยะยาวครับ ยกตัวอย่างเช่น fundamental ของทองคำเนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นในอีก 2 ปี 3 ปีข้างหน้าเลย คือขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับเขาก็เริ่มไปซื้อทองนะครับ ทองแท่งนะครับ เริ่มไปซื้อทองแท่ง แล้วก็เก็บทองใช่ไหมครับ แล้วก็เก็บทอง เสร็จแล้วพอทองมันขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ500 บาทบ้าง 1,000 บาทบ้าง เขาก็เก็บไว้ จนกว่าจะถึงเวลาที่เขาพอใจ เขาก็ขาย หรือว่าเขาอาจจะมองว่าทองคำอาจจะไปที่แบบ 100,000 100,000 บาทต่อ 1 บาทแล้วเขาค่อยขายอย่างเงี้ยฮะเพราะนั้นเนี่ยในระหว่างที่มันย่อวันหนึ่ง300วันหนึ่ง500หรือบางทีอาจจะย่อสัก 2,000 บาทเงี้ยเขาไม่สนใจหรอกครับ เขาแค่มองว่าภาพรวมมันขึ้นด้วยปัจจัยเงินเฟ้อด้วยสงครามด้วยสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็จะถือแบบนั้นแล้วก็ได้เงินจากการ long term แล้วเขาก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยจะต่างกับเทรดเดอร์เพราะเทรดเดอร์เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญเรื่องจุดเข้าแต่การเป็นนักลงทุนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีจุดเข้าที่ดีก็ได้สุดท้ายพอเข้าปุ๊บเนี่ยมันอาจจะลงไป500ลงไป 1,000 ลงไป 2,000 บาทแต่จังหวะมันขึ้นทีนึงมันถูกทางอ่ะมันขึ้นทีนึง 10,000 20,000 อย่างเงี้ยเราก็ได้กำไรแล้วแต่อาชีพเทรดเดอร์เนี่ยก็จุดเข้ามันสำคัญเพราะมันมีเรื่องของ leverage นั่นเองนะครับสิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นนักลงทุนเนี่ยมันคือเรื่องของคำว่าการเข้าใจ fundamental ครับเข้าใจภาพรวมเศรษฐกิจวิเคราะห์ว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสเติบโตนะครับหุ้นตัวนี้อาจจะโฟกัสเรื่อง capital gain หุ้นตัวนี้อาจจะซื้อเพื่อปันผลนะครับหรืออสังหาตรงนี้ซื้อเพื่อต้องการ dividend yield เนี่ยประมาณ 10% ต่อปีนะครับซื้อเพื่อปล่อยเช่าลงทุนเพื่อปล่อยเช่าอะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่งเขาก็จะดูปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเข้าใจและก็เข้าใจโครงสร้างว่าควรจะลงทุนอะไรยังไงแบบนั้นนะครับความถี่ในการลงทุนเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับการเป็นนักเก็งกำไรนะครับ การเป็นนักลงทุนเนี่ยเน้น DCA นะครับDCA นะครับก็คือการค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจะเห็นภาพกันทุกคนเนาะนะครับว่าเฮ้ยนักลงทุนกับนักเก็งกำไรเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับแล้วคำถามคือ คุณน่ะเหมาะแบบไหนนะครับซึ่งผมไป research ข้อมูลมาเยอะมากเลยว่าเฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าคุณเหมาะกับการเก็งกำไรหรือคุณเหมาะกับการลงทุนเขาก็จะบอกว่าคุณจะต้องไปดูว่าไลฟ์สไตล์คุณเป็นยังไงคุณมีต้องการเป็นยังไงแต่ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต้องดูว่าจริตของเราอ่ะเป็นแบบไหนซึ่ง โดยปกติเนี่ยผมจะให้คำนี้ละกันคือถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นเทรดเดอร์กับคุณจะเป็นนักลงทุนเนี่ย ผมเชื่อว่า มันเหมาะกับทุกคนแหละที่อยากฝึกฝนคือคนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยบางคนก็เป็นเทรดเดอร์คนที่เป็นเทรดเดอร์บางคนก็เป็นนักลงทุนนะครับ เพราะเวลาที่เราเรียนเรื่องการเงินเนี่ยมันมีอันนึงนั่นคือ asset allocation หรือการบริหารจัดการสินทรัพย์ใช่ไหมการบริหารจัดการสินทรัพย์เนี่ยเราก็จะเอาเงินไปลงทุนในความเสี่ยงต่ำลงทุนในความเสี่ยงสูงใช่ไหมความเสี่ยงสูงก็พวกใส่ leverage ก็คือการเก็งกำไรนั่นแหละนะครับก็คือต้อง active นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่ามันคงจะเหมาะกับทุกคนที่ต้องการฝึกฝนหรือปรารถนาจะร่ำรวยแล้วก็มี passive income นะครับ หลักการนะครับที่ผมเนี่ยทำนะนั่นก็คือ ลงทุนแล้วก็แบ่งพอร์ตนะครับ ก็คือลงทุนหุ้น ลงทุนในอสังหาอะไรเงี้ย ลงทุนในการซื้อที่ดินนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ซื้อแล้วก็ไม่มีวันหมดแล้วก็คือหมดเลยเนาะนะครับกำไรจากการลงทุนเนี่ยก็ไปเก็งกำไรนะครับ หรือ บางครั้งเนี่ยผมก็มีเงินมาเก็งกำไร แล้วเอากำไรจากการเก็งกำไรเนี่ยมาลงทุน เพื่อออกดอกออกผลในเชิงของปันผลบ้าง ในเชิงของ capital gain บ้าง ก็คือสลับกันวนไปแบบนี้ คุณอาจจะเริ่มต้นจากการเก็งกำไรที่มีความเสี่ยงสูง แล้วพอคุณได้เงินมา คุณก็เอาเงินไปกระจายในความเสี่ยงที่ต่ำกว่าการเก็งกำไร หรือคุณลงทุนมา ความเสี่ยงต่ำแล้วคุณได้กำไรมาเป็นกอบเป็นกำคุณแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาเก็งกำไร เพื่อเอากำไรไปลงทุนเพิ่มเนี่ย มันสามารถที่จะแปรเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์โอกาสจังหวะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์คุณนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนที่ติดตามช่อง EarthETC นะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็ลองเม้นดูนะครับว่าคุณอยากเริ่มที่การลงทุนก่อน หรือการเก็งกำไรก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย